สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ วันนี้เรามาอัปเดต ต่อกันนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับ กำลังหลุดจากดอกเนี่ยครับ เนี่ยหลุดจากดอกเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้คือหลุดจากดอกนะครับ อันนี้คือดอกเน่านะครับ ได้1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์ลูกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้คือประมาณนัก 4-5 วันนะครับ ยังไม่ได้อาทิตย์นะครับอาทิตย์หนึ่งจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ เห็นเป็นลูกแล้วนะครับ ไอที่ดอกก็ยัง คงบานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไอที่ติดก็ติด ไอที่หลุดก็หลุดนะครับ ก็จะเห็นว่า ดอกเนี่ย ยังอยู่นะครับยังบานไม่หมดนะครับ ก็ค่อยๆเริ่มทยอยบานนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราบิดออกปุ๊บก็จะเห็นลูกนะครับนี่ อย่างเงี้ยครับเนี่ยบิดออกปั๊บเราก็จะเห็นเป็นลูกนะครับนี่ ก็จะอย่างเงี้ยอีกประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ ก็คือดอกเนี่ยจะเริ่มบานอีก ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าจาก ดอกเล็กเนี่ยครับใช้เวลา เนี่ยครับประมาณบานอีก1อาทิตย์นะครับ อีก1อาทิตย์ถึงจะเริ่มบานนะครับ ก็ ไม่ถึงครึ่งเดือนเนาะอีก1อาทิตย์เนาะ ก็อีก1อาทิตย์ก็คงจะหมดไปนะครับ เพราะว่าดอกรุ่นเนี้ยมันน้อยนะครับ ดอกรุ่นเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกที่ จะเป็นดอกรุ่นนี้นะครับ ที่ว่าบานนะครับ ก็ ข้างล่างก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับกำลังบานอยู่นะครับ อันนี้คือ ติดก่อนเขานะครับ ติดมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ดอกบานมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ลูกทรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ